สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาชงกาแฟแคปซูล Starbug Cappuccino นะครับ กล่องนี้ราคา 299 บาทนะครับ ชงได้ 6 ถ้วยนะครับ ก็ตกถ้วยละ 50 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้เครื่องชงกาแฟ Dolce Gusto นะครับ รุ่น Lumio นะฮะ อันนี้แก้วกาแฟที่ใช้นะครับ ก็เป็นแก้วกาแฟอีเกียนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 59 บาทนะครับ 240 ml นะครับ อันนี้มาดูกันว่าคาปูชิโน่ถ้วยนี้ชงนะจะได้ กาแฟกี่มิลลิลิตรนะครับ ก็คือจะได้กาแฟที่ 220 ml นะครับ โดยที่เป็นนมซะ 170 ml นะครับ แล้วก็เป็นที่กาแฟแค่ 50 ml นะครับ อันนี้มาดูแคปซูลนมนะครับ จะมี ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีขีด 5 ขีดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแคปซูลกาแฟนะครับ ก็มีขีดอยู่ 2 ขีดนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาตัวใส่แคปซูลมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่แคปซูลกาแฟแคปซูลนมลงไปนะครับ กดนะครับให้เข็มมันเจาะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ไปเอามันใส่ไว้ในที่เครื่องชงนะครับ แล้วเราก็เปิด เครื่องชงนะฮะ เปิดหรือยัง เหมือนไฟมันจะไม่ติดติดแล้วนะครับ โอเค อันนี้เอาไว้ที่ขีด 5 ขีดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนตัวนี้นิดหนึ่งนะฮะกด นะครับ ให้มันสูงหน่อยนะครับ เนื่องจากแก้วกาแฟมันเตี้ย นะฮะ นะครับ ตรงนี้ นี่มันถอดทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้เราก็เอาใส่ไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะโยกคันโยกมาทางน้ำร้อนนะครับ คือโยกมาทางขวา อันนี้นับ 1 2 3 4 5 โอเค ชัวร์ นะครับ แล้วเราก็กด จะได้ฟองนม นะครับ ออกมา น่าทานมากเลยครับ ตัวนี้เปิดนิดนึงนะครับ แก้ว โอเค รอสักพักหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็เอาตัวที่เป็นแคปซูลออกมานะครับ เปิด เอาแคปซูลออกนะครับ เอาเทไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาแคปซูลกาแฟใส่ลงไป เดี๋ยวเราสลับหมุนด้านนี้ดีกว่านะครับ โอเคนะครับนี่เป็นแคปซูลกาแฟนะครับ ใช้2ขีดเท่านั้นนะฮะ กดนะครับให้เข็มมันแทงเข้าไปนะครับใส่เข้าไปใน เครื่องนะครับหลังจากนั้นก็หมุนนะครับให้มันมาอยู่ที่2ขีด นะครับตัวนี้หลังจากนั้นแล้วก็กด ลองฟัง มาแล้วนะครับกาแฟชืด โอ้โห สวยงามนะฮะ เป็น คาปูชิโน่สตาร์บัคทานที่บ้านนะครับ แก้วละ50นะครับก็ ขนาดแก้วก็เหมือนเราไปทานพวกกาแฟอเมซอนนะฮะเนี่ยครับ เราไม่ต้องไปข้างนอกนะครับเรากินที่บ้านได้นะครับ นี่ครับเป็นชั้นสวยงามเลยเห็นไหมฮะนี่ครับเป็นชั้นสวยงาม นะครับแก้วก็แนะนำเลยครับเป็นแก้วกาแฟอีเกียนะครับ365พัดนะครับ ตัวนี้240 มิลลิลิตรนะครับ ก็พอดีกับ ที่จะเอามาชงกาแฟ Starbucks นะครับ ไม่ต้องใช้แก้วใหญ่นะครับเพราะว่ากาแฟไม่ได้ เยอะมากนะครับเป็นกาแฟน้อยๆนะครับตามรูปนี้ไม่ใช่นะครับนี่ เราจะเห็นว่าโอ้โห นะฮะ จะได้ข้าวขนาดนี้เนี่ย50 บาทซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเขาคงไม่ขาย ถูกกว่าที่ร้านแน่นอนนะฮะนะครับนี่ เราก็จะได้แก้ว เราจะได้กาแฟนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ layer สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตัวแคปซูลออกนะฮะ จับแคปซูลนะครับ ซึ่งมันมีการเจาะรูเห็นไหมครับมันมีการเจาะรูตรงนี้ ร้อนนะฮะร้อน เอาแคปซูลออกนะครับ แล้วก็ใส่เก็บไว้เหมือนเดิม นี่ครับเป็นชั้นสวยงามนะครับ เดี๋ยวลองชิมนะฮะ รสชาติโอเคเลยนะครับ แต่มันจืดๆ จืดๆนิดๆนะฮะไม่หวานนะครับ ก็ โอเคฮะเป็นรสชาติของ Starbucks นั่นแหละ นะครับ ก็ใคร ที่ อยากจะลองนะฮะ ก็ตัวเครื่องชงกาแฟเนี่ยราคาไม่แพงนะครับแต่ว่า เราต้องซื้อกาแฟมาทำนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมได้มาราคา 1,500 บาทนะครับแต่ต้องไป ถามเซลล์นะครับว่าเขามีโปรหรือเขามีเครื่อง ที่เขาสามารถทำโปรได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ